น้องชมจีนนะครับแป้งเต็มกล่องเลย
น้องสตรอเบอรี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ครับผม
แป้งแม่งเต็มกล่อง อ่ะ
น้องสตรอเบอรี่
น้องสตรอเบอรี่อันนั้นน้องอมอม
น้องอมอมนะครับผม
ใช่ไอ้นี้ไอ้เบสอันนี้ไอ้ตังกล้วยตัง ไปขับรถกันเลย ชนชนตุ้ม เด็ดอย่า
จะโชว์ตีลังการถให้ดูนะฮะ ดูนะ เอาไม่
ดูดูดูของผม
ตีลังการถ ไม่ตั้งครับผม
เฮ้ยผมตีตั้ง
ของผมดึงอยู่นะ โอเค
เอ้า
โอเคตั้งแล้วครับผม
เฮ้ยขับรถกระถู
ถ่ายอะไรถ่ายตี
ดีดีดี นึกว่าอู้ เออเบส อุ้ย อุ้ยตึง ว้าว อุ้ยเอาอยู่นู่น ขอบใจไหม
เอ๊ะรถกู
วีปีกิ ชะอึงชะอึง ทิ่มไปแล้ว เอามันนะต้องการรถแก่คันหนึ่ง ไม่ใช่รถแก่กันนาน อุ้ยอุ้ยล้มล้มเอาไอโอมมึงก็มาดิ
อ๋อลืม
ไอโอม
ครับไอโอม
ไอโอม
อม
อมอมอุ้ย เอาไอโอมอมไว้ ไอโอมอม
เตรียมรับรถเลยบ๊ายบาย
นี่ไอโอมอม ลงรถ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้หญิงดีอ่ะ คันนี้จอดอยู่ใช่ไหมเอาเขียนไม่เห็นก็ไม่เห็นอ่ะฮะ นี่จอดอยู่ใช่ไหม บ้ามปุ่ม บ้ามปุ่ม ปอม ฮะจอดอยู่ใช่ไหม รถเฉียวหน้าใช่ไหมแล้วก็กลับมาชนปุ้ย เหยียบจอใช่ไหมครับทุกคน เหยียบมานิดนึงโอเค กล้อง นะนี่เกมครับเหมือน เอื้อรถชนตึง มาดูสภาพรถตอนชน ดูสภาพรถตอนชนกัน เฮีย อืดอืดอืดอุ้ย ดูรถเหิน รถแข่ง ปิด ถือกล่องให้กู ไอเวท มาพี่
บอกให้ลงมาแล้วพี่ขึ้นไปเห็นหนัง
เอามาพี่
ฟังก็บอกให้ลงมา
เอาแต่ว่าจะบอก
เมื่อกี้ไง ไอ้บอกไอ้ลงมาได้ละบอกเออ ลงไปโลด
มา ถือกล้องให้
เน็ตสีฟ้า เออได้ก็ได้วะ
มาถือกล้องให้เอาสิแข่งกัน เอามาแข่งรถกัน
ขยับเมื่อไหร่
คนเดียว
อู้ปรับสีให้เยอะหน่อย ปรับสีให้เยอะหน่อยมันตอนกลางคืน มา4 นาทีแล้วนะครับผม4 นาที1 นาทียังก่อดี มันไม่โฟกัสเลยครับ <laughs> ดูหน้ามัน
แม่งกูโดนแป้งไปทีเดียวโอ้ยยังไม่ได้กูจะเป็นลม
น้อง น้องอมอมล้ม
ดูดิเกิดการแข่ง
ดูน้องส้มจี๊ดสีส้ม
มึงดูจะแข่งกันกับน้องเปรี้ยวๆเออไม่ใช่น้องส้มจีกับอะไรวะ
สตรอเบอรี่
น้องสตรอเบอรี่ดู
เริ่ม
ว้าว แล้วต้อง
รถส้มจี๊ดไปนะฮะแต่รถน้องสตรอเบอรี่ติดอยู่คามือครับ
เดี๋ยว เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่นะครับผม1 2 3
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
1 2 3มาดูครับเอาหาย
โอ้โห ยังไง
อยู่ในซอกนี้ อันนี้น้องอะไร
เกี่ยว
สรุปว่าน้องส้มจี๊ดชนะนะฮะ
สนะ อันนี้
แต่ น้องอมอมไม่ต้องแข่งนะฮะเพราะน้องอมอมช้าอยู่แล้วฮะตัวใหญ่
ตอนนี้น้องโอโมมาแข่งกับส้มจี๊ด
เด้อ คุณนึกว่าเริ่มแล้ว น้องอมอมสู้ๆ
ว้าวเขาจะแข่ง
น้องส้มจี๊ดชนะครับผม
ถ้าต่อไปจะแข่งกัน3 คัน
โทษทีครับกดผิดกดหยุดเมื่อกี้
มึงมาจับรถคันนี้ให้กูหน่อยวันนี้แข่ง3 คนตีนมึงตีน
1 2
เอาไหม
1 2 3สรุปว่า น้องส้มจี๊ดชนะเนี่ยนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ
กับน้อง
น้องสตรอเบอรี่เนี่ยดูน้องส้มจี๊ดกับน้องสตรอเบอรี่
เนี่ย
น้องสตรอเบอรี่อ่ะ
ที่สอง
น้องสตรอเบอรี่เกือบเท่ากับน้องส้มจี๊ดแต่เกินมาเพราะว่ารถเนี่ยกดยกจิตนิ้วนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันล้มนะฮะ
ไม่ใช่รถมันเบียดกัน
รถมันเบียดกันแล้วมันก็ล้มนะฮะ
นะแข่ง2,000 บาท เอาเยี่ย
รถเสกให้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้แข่งแบบเบียดกันนะฮะ ตอนนี้ รถส้มจี๊ดอยากปะทะร่างกายกับไอ้อะไรวะสตรอเบอรี่
ใช่
ฮะ เฮ้ย ตกใจดิ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
สรุปว่าน้องส้มจี๊ดก็ยังจะชนะครับผม
ตอนนี้
ผมยังนั่งอยู่นี่นะฮะไม่ไปไหนอยู่
one two three and อุ้ยอุ้ย
น้องส้มจี๊ดก็ยังชนะอยู่นะ
ด่านต่อไปเรานี่คือ อันนี้คือด่านกระโดด
อันนี้ของอยู่ในห้องเพื่อนนะไม่ใช่ห้องตัวเองนะ
อุ้ย
มาถ่ายให้มันนี่แหละตากล้องไงโอ้โห น้องส้มจี๊ดไปไกลมาก ไอ้น้องสตรอเบอรี่กดแค่นี้ ดูน้องอมมาเป็นที่รัดนะ อย่ามองนะฮะเล็บขบ
ไม่ใช่เล็บขบแต่ว่าเป็นเล็บตีน อี ตีตี
ทำตาโตสุเทพนะฮะ
อุ้ยเอาตอนนี้เกิดเหตุแล้วครับ เกิดเหตุของเล่นพัง
อ้าวพัง
แม่งอมแม่งกู
อมดูอม หลุดเลยเนี่ย ของอม
เนี่ยต้องเดี๋ยวไปต้องก่อนนะครับแป๊บนึง
บาย
ตอนนี้ก็จบเสร็จแล้วนะครับแค่นี้แล้วบ๊ายบาย